同学们กลับมาพบกับเราซื้อนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลูกเราจะมาลองทำแบบฝึกทักษะเรื่องการแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งต่อกับอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เด็กๆทำลงในสมุดคัดจีนนะคะ ใช้ดินสอเขียนให้เรียบร้อยนะคะเราจะแปลให้ฟังลูกแล้วให้ลูกลองทำเองนะคะ ข้อที่1บอกว่า这本书是谁的这本书是谁的เขาถามว่า หนังสือเล่มนี้เป็นของใคร ประโยคบนนะลูกให้ลูกตอบเป็นบอกเล่านะคะ ประโยคล่างให้ลูกตอบเป็นปฏิเสธนะคะ ลูกลองทำดูนะคะ ตัวอย่างเช่น这本书是我的เขาก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นของฉันถ้าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ของฉันก็ให้ตอบว่าไม่ใช่ต้องตอบว่า不是这本书不是我的 อันนี้เป็นแบบที่1นะคะมาดูข้อ2เลยเราจะแปลให้นะคะเขาถามว่าหน้าจั่วจื้อ ซื่อเสยเตอเก้าอี้ตัวนั้นเป็นของใครนะคะ ข้อ3ถามว่า这词典这词典นะคะลูกอันนี้แปลว่าพจนานุกรมนะคะ这词典你是的吗พจนานุกรมเล่มนี้เป็นของคุณใช่ไหม ข้อ4ถามว่าหน้าเสี่ยงผี หน้าเสี่ยงผี ยางลบ อันนั้นเป็นของคุณใช่ไหม และข้อ5ถามว่า这是你老师的本吗这是你老师的本吗หนังสือเล่มนี้เป็นของคุณครูใช่ไหม เป็นของคุณครูคุณใช่ไหมลูกลองทำดูนะคะ วันนี้สั้นๆง่ายๆ5ข้อเอง นะลูกนะ ถ้าทำไม่ได้หรือยังไงก็เดี๋ยวย้อนดู YouTube ของคราวที่แล้วได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เซเซียใจเจียน